สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot 5445 นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราจะมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึงกันอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็จะมาดึกหน่อยนะ เพราะว่าเริ่มเข้าออฟฟิศทุกวันแล้วก็จะอัดคลิปช่วงดึกเลยแหละ จะบอกให้เนาะ แล้วก็จะปล่อยอัปโหลดแล้วก็ แล้วแต่เขาจะ อะไรนะ อัปโหลดเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนั่นแหละ นะคะ อาจจะไม่ได้ fix เวลาเหมือนเดิมนะ เพราะปกติก็เจอกันสัก 3 ทุ่ม 45 3 ทุ่ม 55 อะไรแบบนี้นะคะ ก็พบกับเด็กเอ็นประจำช่องของเราเหมือนเดิมนะคะ ชื่อน้องซันนี่นะคะ น้องซันนี่ เด็กน้อยนะคะ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสาวแล้วออกไข่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็กินโหดกินดุเหมือนเดิมนะ วันนี้จะหาวอีกไหมคะลูกสาว มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เรื่องราวมันจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่างหัวมันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะถ้าหากว่าเรื่องราวไม่ตรงก็ไม่ต้องพยายามให้มันตรงนะคะ เราก็ รับชม ไปเป็น guideline ก็ได้เนาะหรือมีอะไรดีๆก็เก็บเอาไว้อะไรที่ไม่ดีก็โยนทิ้งไปค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ใช้คลิปของเราเนาะคลิปในช่องเราเนี่ยไปตัดสินเรื่องส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะไม่ใช่เรื่องราวส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งเนอะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในฝั่งของคุณเนาะตอนนี้เนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง พลังงานเป็นยังไงกันบ้างนะคะKnight of Coin เนาะ ขอสัก4ใบ นะคะ เพราะว่าไพ่ใบเล็กค่ะไพ่ใบเล็กก็จะสัก4ใบกำลังดี สำหรับคุณในตอนนี้หลายๆคนเนาะเหมือนกับว่า อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณก็ตัดสินใจที่จะเลือกที่จะออกมาใช้กำลังกายกำลังใจเปลี่ยนโฟกัสเปลี่ยนมุมมองใหม่เนาะบางคนอาจจะต้องใช้สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ในการ จบจากบางสิ่งเดินจากบางสิ่งมาถึงแม้บางสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบก็ตาม หรืออาจจะเป็นงานหรือเป็นอาชีพที่เรา ชอบที่เราอยากจะทำแต่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์หรือไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้อะไรที่เพิ่มขึ้น คุณอาจจะต้อง วางจากงานนั้นลงแล้วไปเริ่มต้นงานใหม่ๆเนาะที่มันอาจจะสร้างงานสร้างเงินที่ดีกว่า นะคะแล้วก็เหมือนกับช่วงนี้หลายๆคนเนาะเข้าสู่วงการหมอดูเข้าสู่วงการการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยเนาะอาจจะด้วยประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมานะคะทำให้เราเนี่ยเริ่มสะสมประสบการณ์ เริ่มเข้าใจ ความรู้สึกเริ่มเข้าใจสภาวะต่างๆสภาวะอารมณ์ หรืออะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยจากที่เคยที่จะต้องเป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากมายวูบวาบอะไรแบบนี้อาจจะต้องกลายเป็นว่ากลับมา ค่อยๆคิดค่อยๆทำ นะคะแล้วก็มันอาจจะค่อยๆใช้ชีวิตแบบ สโลว์หรือช้าๆแบบนี้บ้าง เนาะค่อยๆก้าวแต่ว่าเป็นการก้าวออกไปก้าวเดินไปอย่างมั่นคงนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เนาะเราก็มาเช็คพลังงานของใครคนนั้นนะคะเช็คอะไรบ่อยจังเลยก็ความคิดคนเราเนาะลองนึกดูตัวเราเองเนี่ย1นาทีเปลี่ยนไปแล้ว100ความคิดนะคะ เนาะ นะคะก็ มาตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วก็อธิษฐานนะคะนึกถึงหน้าใครคนนั้นนะ ขอสับอีกสักที น้องมองใหญ่เลย นะก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ให้มานะคะที่น้องบัดดี้เสียไปเนาะก็ เดี๋ยวน่าจะ เอาเขาไปฝังก็จะเป็นวันพรุ่งนี้วันศุกร์เนาะไม่วันศุกร์กับวันเสาร์นี่แหละนะคะเช้าๆ ก็จะอาจจะฝังเขาไว้ใต้ต้นชมพู่แล้วก็จะปลูกจะสั่งเอฟต้นกุหลาบมาแล้วแหละต้นกุหลาบแบบพุ่มใหญ่ๆเลย แล้วก็จะปลูกต้นไม้ต้นกุหลาบเอาไว้ตรงนั้นเหมือนกัน นะ จะให้น้องเขาฝากน้องเขาดูแลนะคะเอามาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะ แปะถ้วย นะคะ เนาะ พลังงานวันนี้นะคะพลังงานของคนธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเป็นพลังงานหลัก นะคะสำหรับหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะถ้าธาตุราศีไม่ตรงก็รับชมรับฟังได้ค่ะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันนะดูเหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ มันมีการที่แยกห่างออกจากกันไปด้วยนะดูเหมือนกับว่าคุณก็เสียดายความสัมพันธ์นี้แหละแต่คุณจะต้องเลือกระหว่างการเจริญเติบโตความก้าวหน้าในชีวิต บางคนอาจจะต้องแยกจากกับคนที่เรารัก เพื่อที่จะต้องไป สร้างงานสร้างอาชีพสร้างเนื้อสร้างตัว หรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องจบจากเลิกลาเพราะ การไปดึงเอาบุคคลที่3เข้ามานะคะมันมีไพ่3เหรียญเนาะจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้มันก็มีบ้างนะ การไปมีบุคคลที่3ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ได้ฉันน่ะต้องเป็นที่หนึ่งคนเดียวแล้วเป็นที่หนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้นถ้ามีที่สองที่สามที่สี่โอเคฉันพร้อมเดินจากไปทันทีเนาะอย่าให้รู้อย่าให้ระแคะระคายคือคุณพร้อมตัดใจแล้วก็เดินจากไปมันเหมือนกับว่า มีความเสียดายเสียดายวันเสียดายเวลาเสียดายอะไรหลายๆอย่างเสียดายความรู้สึกอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเขากันนะคะ วันนี้จะเป็นพลังงานของใครไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวเล่าไปเรื่อยๆแล้วก็ ค่อยมาตั้งชื่อเรื่องทีหลัง นะ ฝั่งของเขานะคะฝั่งของเขาตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าชีวิตเขาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน เนาะ สิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปนะคะเขาอาจจะเปลี่ยน ไปสร้างความสัมพันธ์หรือไปดึงความสัมพันธ์ใครเข้ามา เนาะด้วยอาจจะความหลงไหลชั่วครั้งชั่วครู่ชั่วคราวอะไรของเขาก็ตามแต่ในความสัมพันธ์นั้นที่เขาไปเลือก ไปให้ ความรักความใส่ใจกลายเป็นว่ามันไม่ได้ถูกใจเขา นะคะสิ่งที่เขาเปลี่ยนใจสิ่งที่เขาไปเลือกสิ่งที่เขาไปทำเนี่ยเลือกไปแล้วทำไปแล้วมันไม่ได้สร้างความสุขให้กับเขาเลยจริงๆแล้วเขาคิดว่าในตอนนั้นเนี่ยมันยังมีความหลงไหลมันยังมีอะไรกันอยู่เนี่ยมันก็จะสร้างความสุขแต่มันเป็นความสุขแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นอุ๊ยตกใจน้อง นึกว่าน้องจะวิ่งเข้ามา นะคะก็ เหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยนะต้อง ทนกับอะไรบางอย่างที่อึดอัดใจด้วย นะคะมีไพ่สี่ถ้วยเกิดขึ้นในฝั่งของเขาเนาะมันเหมือนกับว่าความสุขชั่วครู่ชั่วคราวเนี่ยแรกๆมันก็มีความสุขพอไปไปมาๆกลายเป็นว่าเริ่มเหมือนกับ พอเริ่มหมด passion ต่อกันมันก็หันหลังให้กันใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับบางทีบางครั้งเขาทำงานในความรักเพียงฝ่ายเดียว มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่พึงพอใจไม่อะไรก็ตามแต่ นะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ สิ่งที่เขาไปเลือกไปทำเนี่ย มันก็ไม่ได้ดั่งใจเขาเหมือนกันนะ อุ้ยตกใจหมดเลยลูก ฝั่งของคุณเนาะ ฝั่งของคุณนะคะในการเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคุณเองเนี่ยก็มีความสับสนวุ่นวายในหัวใจเหมือนกันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณอยากจะได้รับคำตอบหรืออะไร สิ่งที่คุณอยากจะได้รับคำตอบนั้นน่ะคุณอาจจะเคยถามเขาแล้วคุณอาจจะอะไรหลายๆอย่างมันด้วยเซนส์หรือว่าด้วยลางสังหรณ์ด้วยอะไรก็ตามแต่เนาะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าเมื่อไม่ได้คำตอบก็แปลว่าสิ่งที่ฉันรู้สึกสิ่งที่ฉันสัมผัสหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ ฉันคาดว่ามันน่าจะเป็นนั่นมันคือสิ่งที่ ใช่แล้ว เนาะดูเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณไปรับรู้มาเรื่องราวหลายๆอย่างเนาะเซนส์คนเรานะมัน มีการประติดประต่อเรื่องราวจนทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคคุณจะ ไม่ทนกับเรื่องแบบนี้อีกแล้ว มันทำให้คุณวุ่นวายหัวใจไม่เป็นอันทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยบางครั้งอาจจะเหมือนกับการถูก จักรวาลจัดสรรให้เรียนรู้ในเรื่องของความรู้สึกแบบนี้ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง บางทีเนี่ยในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคนที่ทุ่มเทความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นฝั่งของคุณเนาะให้เขาไปหมดมี100ให้ไป80เหลือกินข้าวเองแค่20ซึ่งมันไม่พอจะกินหรอกนะอาจจะได้กินแค่ข้าวเปล่าแล้วคลุกน้ำปลาเอาอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คุณเนี่ย จบจากความวุ่นวายในหัวใจ คุณบล็อก คุณไม่สนใจ คุณปิดกั้นความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สนใจเขาเลย ไม่รับรู้ข่าวสารอะไรใดๆในใจทั้งสิ้น แล้วคุณปรารถนาที่จะเอาชนะใจของตัวเองด้วย จากการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณปรารถนาที่อยากจะ ก้าวออกไปแล้วไปพบเจอสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งเขากันนะคะ ฝั่งเขานะ5เหรียญเด็กถือถ้วยเนาะ2ถ้วยแล้วก็10เหรียญนะคะ ฝั่งของเขานะ ฝั่งของเขาตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเวลาที่ เขาเนี่ย เวลาที่เขาย้อนมองมาในความสัมพันธ์เนาะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเคยมีสิ่งที่เขาเคยได้รับสิ่งที่เขาเคยได้ในสิ่งที่หลายๆอย่างนะที่เคยได้รับจากคุณนั่นแหละนะมันทำให้เขาหวนคิดถึงแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้รับแบบนั้นอีกแล้วเนาะหรือแม้กระทั่งว่าคนที่เขาไปเลือกคนที่เขาไป ดึงเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ ให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้ตอบแทนในสิ่งที่เขาอยากจะได้เนาะในความสัมพันธ์นี้นะคะดูเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยต้อง ตอนนี้มันมีการเปรียบเทียบระหว่าง คนใหม่ของเขากับตัวคุณที่ผ่านมาเหมือนกันเนาะที่ผ่านมานะคุณอาจจะให้เขาจนเขารู้สึกแบบ ได้ทุกอย่างอยากได้อะไรก็ได้ เพราะว่าเหมือนกับคุณเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่บางความสัมพันธ์นะเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่อยากได้อะไรให้หมดเลย แต่พอ คุณถอยพลังงานออกไปคุณไปจากเขาละโอเคตัดสินใจ ไม่สนใจละออกไปจากชีวิตแล้วเนาะมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มมีความติดขัดขาดแคลนทั้ง คนที่เคยให้ความรัก คนที่เคยดูแลคนที่เคยใส่ใจอะไรต่างๆนานาด้วยเนาะขาดแคลนทั้งความรักขาดแคลนทั้งสภาพคล่อง นะ บางทีคุณอาจจะเข้าไป support ในเรื่องของ support ทางใจ support เรื่องเงิน support เรื่องการงานอาจจะช่วยเหลือเขาแต่ตอนนี้อาจจะไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเขาได้เลยในตอนที่เขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่นก็อาจจะมั่นอกมั่นใจว่าเขาอยู่ได้โดยไม่มีคุณ เนาะแต่ตอนนี้ดูแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเขาว่ากลายเป็นว่าเขาจะต้องมาเปรียบเทียบระหว่าง ชีวิตเขาในตอนนี้กับชีวิตในอดีตที่ผ่านมา เนาะซึ่งมันดีกว่า ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาที่มีคุณอยู่เนี่ยมันดีกว่าในปัจจุบันที่เขาเป็นนะ มา เดี๋ยวมาดูฝั่งของคุณนะคะ ในความรู้สึกสิ่งที่คุณเลือกนะคะไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมาอีกนะ สิ่งที่คุณเลือกนะคุณเลือกที่จะมีความสุขเนาะเพราะว่าคุณอาจจะดูจาก สิ่งที่อยู่ภายในจิตใจspiritual guide ของคุณอาจจะบอกเราว่าการที่คุณอยู่คนเดียวคุณจะมีความสุขมากกว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวเองคุณจะสามารถไปโฟกัสจุดอื่นๆแล้วมันก็ คุณเนี่ยออกไปโฟกัสจุดอื่นไปโฟกัสเรื่องของการทำงานการทำเงินหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ สวยขึ้นหล่อขึ้นแล้วมันจะมีแรงดึงดูดอะไรสิ่งที่ดีเข้ามาเนาะในความสัมพันธ์นี้นะมันมีอะไรบางอย่างที่คุณย้อนมองกลับไปย้อนมองในข้อสิ่งที่มันเป็นข้อผิดพลาดสิ่งที่มันเป็นบทเรียนในความสัมพันธ์ ในไพ่ใบนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนว่ามองย้อนกลับไปนั่นแหละแต่ก็ พอมองกลับไปแล้วเนี่ยพอไปทบทวนที่ผ่านมาคุณได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคการเติมเต็มความรู้สึกของตัวคุณเองเนี่ยมันจะต้องเติมเต็มยังไงมันถึงจะ ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากกว่าที่จะ เอาเวลาเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปโฟกัสที่เขาไปเติมให้เขาแต่สุดท้ายแล้วเราอ่ะไม่ได้อะไรเลย นะ ตอนนี้เหมือนกับว่าทั้งสภาพจิตใจแล้วก็สภาพอารมณ์ของคุณเนี่ยมันดูนิ่งขึ้นนะมันดูแบบ มันดูแบบเข้าใจโลกเข้าใจคนมากขึ้นแล้วสิ่งที่สำคัญคือคุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะรักตัวเองมากขึ้นเนาะเหมือนกับว่าการสื่อสารจากทางจิตวิญญาณภายในเนี่ยทำให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่เริ่มเปลี่ยนบางคนอาจจะยังไม่ได้เปลี่ยนทันทีพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือก็อาจจะแบบตอนนี้อาจจะมันมีการที่แบบค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นะคะ ฝั่งของเขา นะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับมีการแอบถูกแอบทำอะไรลับหลังด้วยการที่เขาไปดึงคนที่ ไปดึงคนที่3ที่4เข้ามานั้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความสุขนะมันจะมีความรู้สึกที่แบบลังเลใจเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาเปรียบเทียบเหมือนกับความสุขเดิมที่เคยมีอยู่นั้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ความสุขเดิมที่เคยได้รับเคยได้อะไรเนี่ยมันไม่ได้ถูกเติมเต็มเนาะมันอาจจะมีการโดนอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาไปดึงคนเข้ามาในความสัมพันธ์คนคนนั้นก็ไปแอบทำอะไรลับหลังเขาเหมือนกันจนตอนนี้เนี่ยบางทีตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะรู้แล้วด้วยว่าคนของเขาคนที่เขาไปเลือกไปอยู่ด้วย ได้ทำอะไรบางอย่าง เนาะในความสัมพันธ์มันเป็นเชิงซ้อนกันซ้อนกันไปอีก นะคะแล้วก็ตอนนี้มันเลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะออกมาจากความสัมพันธ์นี้อยากจะออกมาจากความรู้สึกแบบนี้หลายๆความรู้สึกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยที่เขาเคยทำกับคุณตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็รับรู้แล้วก็แจ้งกระจ่างในใจแล้วว่าความรู้สึกนั้นน่ะมันเป็นยังไง นะ นะคะ อ่ะ ฝั่งของคุณโอ้ย9ดาบ10ดาบ The Fool นะคะกว่าคุณจะผ่านมันมาได้กว่าคุณจะผ่านมาในสภาพแบบนี้ได้เนี่ยเนาะที่ผ่านมาคุณมีความเครียดความเสียใจความกดดันอะไรหลายๆอย่างเนาะถูกถาโถมจนเขาเรียกอะไรเหมือนกับคนที่เคยดิ่งที่สุด แล้วมันเกิดความ ตื่นรู้มันก็เลยแบบช่างแม่งมันเลยนะเป็นคำไม่สุภาพหรือเปล่าไม่รู้ คุณอาจจะบอกช่างหัวมันละจ้าฉันจะเปลี่ยนตัวเป็นคนใหม่ฉันจะ ให้ความรักกับตัวเองฉันจะให้ความยุติธรรม ให้สิ่งที่มันควรจะเป็นกับตัวเองบ้างให้ความรักความใส่ใจกับตัวเองกลับมาเปย์ตัวเองกลับมา ให้ความรักตัวเองในแบบที่ควรจะเป็น นะคุณปลดปล่อยจากทุกสิ่งทุกอย่างคุณปลดปล่อยพันธนาการปลดปล่อยความเศร้าความเสียใจแล้วดึงตัวเองออกมาอาจจะออกมาจาก เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณเคยคิดว่ามันคือ safe zone การมีเขาอยู่มันคือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณคุณอาจจะไม่กล้าที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในตอนแรกแต่ว่าพอคุณเจ็บถึงขั้นสุดแล้วเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายมันขาดแล้วก็คุณก็ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยก็เดินก้าวออกมาจากความสัมพันธ์แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอ้าวมันก็ไม่ได้ยากนี่ แค่การไม่มีเขาแล้วฉันจะต้องอยู่คนเดียวคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอ๋อพอไม่มีเขาแล้วเนี่ยฉันก็ไม่ต้องไปทำอะไรให้ใครฉันก็ไม่ต้องไปโฟกัสใครคนนั้นไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นใยอะไรเขาเขาจะไปไหนเรื่องของเขาเลยนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งของเขานะคะ The Moon Page of Swords เนาะ The World แล้วก็ The Hangman เนาะฝั่งของเขานะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขาไปทำสิ่งที่เขาไปเลือกเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยเลือกเองเจ็บเอง นะแล้วเขารู้แล้วแหละว่าในตอนนี้เนี่ยสิ่งที่คุณ ได้ถอยออกไปจากชีวิตเขาเนี่ยเขารู้เลยว่า มันไม่มีโอกาสสำหรับเขาอีกแล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่า ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้โอกาสที่เขาจะกลับมาแล้วเหมือนกับมันสร้างความเจ็บปวดจนรู้สึกว่า ไม่อยากให้โอกาสอีกแล้ว นะแล้วก็หลายๆครั้งในความรู้สึกของเขา เขาเข้าใจในความรู้สึกสิ่งที่ คุณเคยเจ็บปวดกับเขาคุณเคยเจ็บปวดทุกความรู้สึกทุกอะไรกับคนคนนี้ อ่ะมันย้อนกลับวนกลับเข้าไปหาเขาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงเพราะว่าทุกครั้งที่เขาได้รับความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกใหม่ กลายเป็นว่าเขานึกถึงคุณเขาอะรู้สึก เจ็บ รู้สึก มันก็มีความสำนึกในนั้นอยู่แต่ไม่กล้าที่จะ เข้ามาขอโทษหรือไม่กล้าเข้ามาที่จะมาพบปะสื่อสารพูดคุยอาจจะด้วยแบบคุณก็บล็อกเขาทุกสิ่งทุกอย่างอย่ามาใกล้ฉันอะไรแบบนี้นะคะหรืออาจจะแบบห่างกันไปเลยไม่เจอหน้าไม่อะไรกันอีกแล้วเนาะ มาเดี๋ยวมาดูกันนะ ไพ่จะหมดละ Judgment Two of Cups The Chariot King of Swords นะ ฝั่งของคุณเนาะการตัดสินใจของคุณครั้งนี้นะคะคุณดูเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ความรักที่ไม่ดีคุณตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์นี้คุณตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีเหตุผลอะไรหลายๆอย่างด้วยความที่อาจจะแบบ มั่นใจแน่วแน่แล้ว นะแล้วก็อยากจะรักตัวเองให้มากขึ้น เหมือนกับว่าให้ความสุขให้ความรักกับตัวเองมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า เติมเต็มรู้สึกมีความสุขมากกว่าแล้วการใช้ชีวิตของคุณการที่จะไปมีความรักครั้งใหม่กับใครหรืออะไรก็ตามเนี่ยคุณจะมีเหตุผลมีการปกป้องตัวเองมากกว่าเดิมนะในความสัมพันธ์ในครั้งต่อไปหรือแม้กระทั่งว่าคนคนนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนคนนี้เนี่ยที่จะกลับเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่คุณจะเหมือนกับตั้งกำแพงเอาไว้ก่อนแล้วเนาะบางทีมันอาจจะเป็นไปได้ว่าวันหนึ่งอ่ะคนเราโลกมันกลมอาจจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นไปได้ว่า1คุณจะเดินหนีเขาหรือ2คุณจะ เผชิญหน้ากันกับเขาแล้วก็ โอเคบ๊ายบายค่ะ อะไรแบบนี้เนาะอาจจะแบบเผชิญหน้าคุณอยากจะสารภาพบาปอยากจะพูดอะไรก็พูดมาอ่ะฉันรับฟังแต่ ให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาสแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะอ่ะ ฝั่งของเขานะคะตายไปเลยอ่ะ ฝั่งของเขานะคะตอนนี้เนาะ มาจะจบแล้ว3 ดาบและก็สุดท้ายที่ เก้าไม้เนาะสิ่งที่เขาไปเลือกสิ่งที่เขาไปทำตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนาะผลจากความรู้สึกที่คุณเคยเจ็บปวดมันถูกย้อนกลับเข้ามาที่ตัวเขา นะคะไม่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคนคนนี้เขาจะไปมีเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆก็ตามมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณน่ะไปนึกสาปแช่งเขาอยู่แล้วมันเกิดผลจริงๆซึ่งเราไม่รู้บางทีมันจะเป็นไปได้คุณอาจจะไปแบบด้วยความเสียใจในตอนนั้นบางทีกำลังจิตของคนที่กำลังเสียใจแบบสุดๆกำลังจิตของคนที่กำลังโกรธกำลังแค้นถึงสุดในชีวิตมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่แบบ ทำให้ สิ่งที่ บังเอิญอาจจะเผลอแบบ สาปส่งอะไรแบบเนี้ย ขอให้จุดๆเอ้ยเราก็ไม่ได้แบบจะไปแนะนำให้สาปแช่งใครบางคนเป็นคนที่ ทำบุญมาตลอด อันนี้จะต้องระวังหน่อยนึงนะ อาจจะแบบ อย่าไปเผลอสาปแช่งใครเลยค่ะเพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้ชีวิตเขาแบบ ย่ำแย่ลงอะไรแบบนี้แล้วมันก็อาจจะแบบเป็นมลทินต่อสภาวะจิตใจเราเหมือนกัน นะคะบางทีอาจจะแบบด้วยความโกรธแค้นจริงๆแบบไปเผลอสาปแช่งแล้ว มันกลายเป็นว่าเขาอะไปเจอสิ่งนั้น เนอะตอนนี้เขาได้เรียนรู้เขาได้รู้ทุกการกระทำทุกความรู้สึกเขาได้รู้จากสิ่งที่เขาไปเลือกทำแล้วเนาะเหมือนอะไรก็ตามที่เขาเคยทำกับคุณเขาได้รับทั้งหมดแล้วในตอนนี้เนาะเคลียร์ไปเลยนะเราก็จะได้ไม่ต้องไป เครียดแค้นชิงชังอะไรอีกนะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะ ไม่คิดว่าจะอ่านแล้วจะจบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งถ้าอยากจะแนะนำในฝั่งของคุณให้ทำอะไรบ้างนะคะฝั่งของคุณเนาะโอ้ ราชาและราชินีนะคะแล้วก็ราชินีขึ้นเป็นไพ่บุคคลหมดเลยนะคะฝั่งของคุณไม่ใช่ฝั่งของคุณสิอันนี้ก็คือแบบคำแนะนำจากไพ่นะคะให้คุณเนี่ยใช้ความสามารถของตัวเองคุณอาจจะไปลองดูก็ได้ว่าคุณมีความสามารถพิเศษอะไรที่ คุณคิดว่าคุณทำแล้วอ่ะมันดีที่สุดคุณทำแล้วมันเฉิดฉายคุณทำแล้วมันชายคุณทำแล้วนี่แหละคือฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ให้คุณลงมือทำเลยแล้วมันจะประสบความสำเร็จมันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดมากขึ้นเนาะแล้วในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ นะการที่คุณเนี่ยไปทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีแรงดึงดูด ไปทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นมันจะดึงดูดความรักดีๆเข้ามาเอง นะคะแล้วก็สำหรับ สิ่งที่คุณไปทำยิ่งคุณมีออร่าของความสุขมากเท่าไหร่มันจะมีคนที่อยากจะมอบความรักให้กับคุณแต่คุณจะต้องดูดีๆด้วยนะว่าเขามามอบความรักให้คุณเนี่ยเขามาแบบเป็นประเภทเล่นเกมในความสัมพันธ์หรือเปล่า นะอาจจะใช้สัญชาตญาณมองแต่เราเชื่อว่ามีประสบการณ์มาแล้วหลายๆคนตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วเนาะถ้าอะไรที่ในใจเซนส์สัมผัสในใจบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ต้องไปสานสัมพันธ์ต่อก็คุยกันเป็นเพื่อนกันก็ได้จะได้แบบ เก็บเอาไว้ในคอลเลกชันแล้วกันเหงาเมื่อไหร่ก็เรียกมาไปกินข้าวไปเที่ยวแล้วก็แยกจากกัน บางครั้งนี่อาจจะใช้ใจลงไปเล่นไม่ได้มาก สำหรับบางคนอาจจะต้องดูดีๆ นะ นะจ๊ะไพ่อยากจะแนะนำประมาณนี้นะคะแล้วก็มาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะไพ่ ออราเคิลอยากจะบอกอะไร อยากใช้จริงๆแล้วมีหลายสำรับนะเนี่ยอย่าทำแม่ตกใจอีกนะลูก นึกว่าน้องจะพุ่งเข้ามาตกใจ <laughs> มา ให้ความรู้ความทรงจำอะไรอีกคุมขัง นะคะแล้วก็รักตัวเองเนาะไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะอะไรบางอย่างที่คุณไปตื่นรู้มาอะไรบางอย่างที่คุณแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วคุณอาจจะเข้าใจสภาวะอารมณ์ของคนแบบนี้แหละแล้วมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถนำ ประสบการณ์ความทรงจำอะไรก็ตามที่คุณสามารถจัดการอารมณ์ความรู้สึกเนี้ยสามารถที่จะไปถ่ายทอดหรือ แนะนำ กับใครอีกหลายๆคนได้เพราะเราเชื่อว่าบางทีบางคนเนี่ยเขาอาจจะจมกับความรู้สึกความรักความเศร้านานๆโดยที่ไม่มีใครเป็นแสงสว่างให้เขาเลยเนาะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเหมือนอยากจะขังจิตขังใจตัวเองนะก็ไม่ต้องขังจิตขังใจตัวเองหรอกค่ะปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะคนเรามันขาดความรักไม่ได้หรอกอย่างน้อยก็รักตัวเองแบบที่ไพ่ใบนี้บอก นะคะรักตัวเองง่ายๆอยากกินอะไรก็กินเถอะนะอยากช้อปปิ้งอะไรก็ถ้ามันไม่ได้แบบทำให้เราเดือดร้อนอ่ะถ้าไปช้อปปิ้งแล้วมันอะไรนะก่อร่างสร้างหนี้สินที่ไม่เกิดประโยชน์ก็มันก็ไม่ใช่รักตัวเองแล้วถูกปะอาจจะแบบไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ ไม่เดือดร้อนนะหรือว่า ไปซื้อเครื่องสำอางฉันอยากจะทา ทาลิปอยากได้ลิปอันใหม่สีแดงสีแดงเฉดนั้นเฉดนี้ไปซื้อเลยนะคะไปทำเลยอะไรแบบนี้นะคะ โอเคนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ได้รับความรักได้ส่งมอบความรัก ให้กับทุกๆคนรอบๆตัวเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักทุกคอมเมนต์เลยนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะต้องขอโทษด้วยนะคะบางทีอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่อ่านทุกคอมเมนต์กดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์นะคะกดหัวใจไม่ได้จีบนะจ๊ะ <laughs> จริงๆใน Facebook เนี่ยเราก็จะบอกว่าเราบอกเลยว่ากระทั่งอุ้ย พูดได้เนาะในสื่อโซเชียลต่างๆทุกอันถ้ามีปุ่มหัวใจเรากดให้ทุกคนแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไปต่อใครถูกไหมมันก็มีไอ้ประเภทแบบ กดหัวใจก็กดหัวใจฉันชอบฉันก็กดหัวใจไงแค่นั้นเองอ่ะ นะก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะคะคน มันมีหลากหลายประเภท เนาะ ก็ ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูน้องตัวน้อยๆนะคะแต่ว่าถ้าใครจะบอกว่าน้องน่ากลัวอันนี้ไม่ซีเรียสนะคะเพราะว่าเราก็มีคติประจำใจอันหนึ่งก็คือลูกเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนถูกไหม ถ้าสมมติว่าเปิดมาแล้วเจอน้องกลัว คว่ำหน้าจอลงแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆก็ได้นะโอเคนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะแล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆคิดอะไรสมปรารถนานะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ